ครับ
ถูกไหม
ใช่
อันเนี้ยเป็นปกยันนะเนื้อเงินสร้าง300องค์ยันนะเนื้อทองแดงสร้างเป็นหมื่น
อืม
นะเนื้อเงินเนี่ยเขาจะมีตำหนิในเนื้อเงินเขาอยู่ เพราะฉะนั้นทองแดงก็มีบล็อกเงิน
ครับ
บอกแม่บล็อกเงินทีนี้เวลาคุณซื้อถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ยิงเปอร์เซ็นต์หน่อย คุณก็ยิงเปอร์เซ็นต์หน่อยนะครับ ผมจะให้ดูปกเนื้อเงินนะ นี่ ปกเนื้อเงินเนี่ยตำหนิในบล็อกของเนื้อเงินมันจะตรงนี้นี่มันมีตรงนี้ นี่มีขีดตรงนี้1ขีดนะครับแล้วก็ ตรงนี้1ขีด อันนี้คือในเนื้อเงินนะครับในเนื้อเงิน เห็นไหม แป๊บหนึ่ง เนื้อเงิน แล้วถ้าเป็นทองแดงบล็อกเงินล่ะมีเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมมีเหมือนกันเห็นป่ะ นี่ขีดตรงนี้นี่ตรงนี้1อัน ตรงนี้1อันมีเหมือนกันเห็นป่ะ อันนี้เป็นทองแดงบล็อกเงินนะครับทองแดงมีหลายบล็อกนะแล้วถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยเส้นตรงนี้จะคมมากเนี่ย เส้นที่วิ่งผ่ามาตรงนี้จะคมมากเนี่ยเห็นนะ นี่เส้นตรงนี้จะคมมากเนี่ยเส้นวิ่งผ่ากลางเนี่ยวิ่งจากนี้มาเนี่ย เห็นเส้นคมไหม เห็นไหมชัดแล้วเนี่ยคมกริบเนี่ยเส้นเนี้ยคมกริบเนี่ยเส้นวิ่งเนี่ยคมกริบเลย เห็นไหม แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงอ่ะบล็อกเงินเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็น เพราะว่า มันก็เห็นนะเห็นป่ะเห็นเหมือนกันแต่มันเพราะทองแดงมันแข็งกว่าไง
ครับ
เนี่ย เห็นป่ะเส้นเนี้ยเนี่ยเส้นเนี้ยวิ่งอ่ะปุ๊บคมกริบ เห็นป่ะแล้วก็ข้างๆเหนอะข้างๆมันจะมีเหนอะหน่อย เนี่ยเหนอะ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 วิ่งเนี่ย เหนอะทองแดงก็มีไหม มีเหมือนกันเห็นป่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็จุดที่เขา ดูกันก็คือตรงนี้นี่ คมๆเลย คมๆเลย เห็นไหมคมๆเลยนะครับนี่ทองแดงบล็อกเงินก็มีเหมือนกันคมๆเลยเห็นป่ะ นี่แล้วก็อีก ประเด็น อีกอันนึงนี่ดูนี่ ข้างแขน นี่คมๆเลย แขนนี่ข้างแขนพี่ดูนี่ข้างแขนนี่ เนื้อเกินข้างแขนเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมเนื้อเกินข้างแขนจุดนี้จุดนี้ นี่เห็นปะ นี่เนื้อเกินข้างแขนเนื้อเงินนะครับอันนี้เนื้อเงินนะ เนื้อเงินนะ ข้างแขนอ่ะไปเนื้อทองแดงบ้าง ไปเนื้อทองแดงบ้างทองแดงบล็อกเงินนะครับ เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม เห็นป่ะ เหมือนกันไหมเห็นป่ะ มาตรงนี้ เนี่ยเส้นที่ปิ้นขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เส้นนี้จะคมมากจะคมนูนขึ้นมาเลย300เหรียญนะครับไม่มีใครโฟกัสให้ดูก็จะไม่ได้เห็นชัดขนาดนี้นะครับ อันนี้ทองแดง เห็นป่ะทองแดงบล็อกเงินนะครับทองแดงบล็อกเงิน เปรียบเทียบให้ดูนะบางคนบอกว่าทองแดงบล็อกเงินเป็นยังไงนะเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้อ่ะพอพลิกหลัง นะครับพลิกหลังคือเอกลักษณ์ของปกยันนะที่เป็นเนื้อเงินหรือเป็นบล็อกเงินเนี่ยหรือเป็นพิมพ์อื่นๆอ่ะถ้าเราสังเกตได้ง่ายเนี่ยด้านหลังมันจะปิ้น ปิ้นปิ้นอันเห็นป่ะแล้วปิ้นเนี่ยมันจะมีเนื้อแหว่ง เขาเรียกว่าเกิดจากการปั๊มแล้วก็รัศมี เนื้อเขาฉีกอ่ะเนื้อเขาฉีกอ่ะ เนี่ยเนื้อเขาฉีกตามเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดู เห็นไหมมันจะมีปิ้นแล้วปิ้นต้องตั้งคมๆเลยนะแล้วก็เส้นพวกนี้สำคัญนะเพื่อนๆเนี่ยเส้นพวกนี้เนี่ย เส้นพวกนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นเส้นธรรมชาติอะแต่จริงๆมันมีติดทุกองค์เนี่ยเห็นป่ะ นี่เห็นป่ะแล้วมันจะปิ้นขึ้นมา อ่ะดู เนื้อทองอันนี้เหมือนกันเลยเห็นไหมเห็นป่ะมีปิ้นเหมือนกันเห็นป่ะขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็มุมด้านนี้ นี่มุมด้านนี้นี่เส้นที่วิ่ง ตรงนี้นี่เห็นป่ะนี่เส้นที่วิ่งนี่ เห็นป่ะ นี่แล้วก็เส้นนี้ เห็นป่ะ มันจะแหว่งเหมือนกันแหละนะครับแหว่งเหมือนกัน ด้านนี้ก็แหว่งอันนี้เนื้อทองแดงบล็อกเงินนะครับเนื้อทองแดงบล็อกเงิน เห็นป่ะอ่ะอันนี้ก็แหว่งเหมือนกันเห็นป่ะแต่อันนี้จะคมชัดเพราะบล็อกเงินเนี่ยจะคมชัดมาก เห็นป่ะ เนี่ยแหว่งคมชัดมากแล้วก็รัศมี พวกนี้เขาบอกต้องคมเนี่ย เขาบอกต้องคมเป็นเม็ดไข่ปลาคมๆเลยเนี่ยเห็นป่ะนี่ทองแดง คมๆเห็นไหมเนี่ย ปั๊มขยับขยื่นได้นะ เห็นไหมนี่หลวงปู่โต๊ะเห็นป่ะ นะครับเดี๋ยวไปดูตัวตัดตัวตัดเนี่ยเป็นตัวหนึ่งในการตัดสินใจในการที่จะทำให้เราเช่าหาพระเครื่องได้อย่างแบบ 100% นะ นี่เอาเพื่อนๆเห็นอะไรไหม
ครับ
เห็นนะเห็นลักษณะการตัดไหม นี่เห็นลักษณะการตัดไหมเห็นป่ะเขาแหว่งเนี่ยเขาแหว่งนี่เลย เนี่ยเขาแหว่งเป็นทางทิศทางเดียวกันเลยเห็นป่ะคีบปิ้นอ่ะ เห็นป่ะ คีบปิ้นเขาเป็นทิศทางเดียวกัน
อืม
เห็นไหม เพราะว่าตัวตัดมันใช้เครื่องตัดตัวเดียวกันอ่ะแต่มันอาจจะเต็มใบไม่เต็มใบมันเกิดขึ้นได้ไง
ครับ
เห็นไหมนี่ เห็นไหม นี่ตัวตัดซ้ายมือเป็นเนื้อเงินนะครับขวามือเป็นเนื้อทองแดง นะตัดมันจะคล้ายๆกันนะครับแต่มันไม่เหมือนกันทีเดียว เห็นไหมนี่ ส่งไว้ดูให้ชัดครอปได้นะ ครอปได้นะไม่มี copyright เนี่ยชัดนะพระเล็กจะถ่ายให้ชัดได้ขนาดนี้เลย นี่ นี่ตัวตัดนะครับ ทองแดงบล็อกเงินกับเนื้อเงิน เนื้อเงินบล็อกเงิน เนี่ยเพื่อนๆเจออย่างเงี้ยเห็นป่ะ เพื่อนๆไม่ต้องไปถามใครเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยดูด้วยตัวเองได้เนี่ยเห็นป่ะ นี่ดู รอยที่มันปิ้นขยับออกมา เห็นป่ะมันมาในทิศทางเดียวกันเลยแล้วเดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่ง นี่ตัวตัด นี่ตัวตัดเพื่อนๆจะเห็นนะ เห็นตัวตัดนี่ไล่หน่อยนี้เลย อันนี้มีรอยบุ๋มตรงนี้นี่ เห็นไหม รอยที่มันตัดไม่เต็มมันยังเป็นรอยเดียวกันเลยเนี่ยรอยตรงนี้เนี่ยเห็นปะ ตัดไม่เต็มยังเป็นรอยเดียวกันเลยเห็นปะ เนี่ย นี่ นี่ ตัดเงินอ่ะมันจะคมกว่า
ครับ
นี่บ่านี้เหมือนกันเลยเนี่ยปึ๊ก ปึ๊ก นี่ นับร่องบาร์โค้ดได้เลย
ใช่ ตรงเป๊ะอะ
นี่ ฮะ นี่ เนี่ยรอยที่มันขยับมันยังขยับเป็นคลื่นเหมือนกันเลยอ่ะ เห็นปะ นี่ นี่เห็นปะ เห็นไหม นี่ ชัดเจนนะครับก็ไปดูเพิ่มเติมหาความรู้เพิ่มเติมมาเรานะ
ครับ
ผมก็จับได้ดูก้น ดูด้านก้น นี่เห็นปะ ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมว่า เอาจริงอ่ะ หาดูยากนะ หาดูยากนะเพราะว่า เอาจริงอ่ะเวลาเพื่อนๆซื้ออ่ะมันหาดูที่มันชัดละเอียดอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากนะครับ นี่
กี่หรอ
นะ อันนี้แดงแป๊ดเลยอ่ะแดงแป๊ดเลย พี่ธรรมะโดยธรรมชาติบอกว่าเปิดราคาเท่าไหร่อันนี้ขออนุญาตยังไม่ได้เปิดนะครับ ขอให้แบบ คือจริงๆอ่ะราคากลางอ่ะอันเนี้ยแต่ก่อนมันหมื่นกว่าบาทอันนี้ก็ไม่ข้ามหมื่นอันนี้แต่ก่อนมันแสนกว่าบาทเดี๋ยวนี้ก็ผมว่าก็ไม่น่าข้ามนะครับ ราคากลางแต่ในอนาคตราคาเป็นเท่าไหร่เราไม่รู้ไงแล้วของอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับฝีมือในการขายว่าลูกค้าอยากได้นะครับแล้วก็หาของไม่ได้แล้วก็มาฟิตเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่มันก็หาไม่ง่ายนะครับวันหนึ่งอาจจะเหลืออยู่หมื่นกว่าบาทก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ เนี่ยครับปกใบมะขามนี่ผมมาเทียบให้ดูนะครับว่าบล็อกเงินดูยังไงประมาณนี้นะครับ